คืนหลอน ทางขึ้นภูเต่างอย
ย้อนเวลาไปเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อน นนท์และหมูเป็นเพื่อนกัน เขาทั้งสองเรียนจบปริญญาตรีจากสถาบันเดียวกัน และเมื่อเรียนจบเขาทั้งสองก็ได้สมัครงานที่บริษัทเดียวกันจนได้ทำงาน บริษัทจึงได้ส่งเขาทั้งสองมาทำงานที่สาขาเต่างอยในจังหวัดสกลนคร เขาทั้งสองได้ขอลางานกับผู้จัดการเพื่อไปซ้อมรับปริญญา แต่ต้องเดินทางได้ในหลังเลิกงานตอนเย็นเท่านั้น พวกเขาใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะโดยขี่ไปคนละคัน แต่รถของนนท์นั้นมักจะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ มันชอบดับตอนที่เครื่องยนต์ร้อนจัด ในช่วงเย็นของวันนั้น เขาทั้งสองก็ได้เดินทางออกจากที่ทำงาน แต่หมูได้จอดรถคุยกับนนท์ในช่วงเวลาที่เข้าปั๊มน้ำมันว่า เราควรใช้เส้นทางลัดนะ เพราะมันใกล้จะค่ำมืดลงแล้ว ถ้าเราใช้เส้นทางหลักมันจะไกล และกว่าจะถึงก็คงใช้เวลานานหลายชั่วโมง นนท์ก็ถามหมูไปว่า แล้วเราจะใช้เส้นทางไหน คำตอบของหมูทำให้นนท์หวั่นใจเล็กน้อย เพราะหมูได้บอกว่าเราจะใช้เส้นทางภูเต่างอย เพื่อจะลัดขึ้นไปบนภูพาน นนท์รู้ดีว่ามันเปลี่ยว และน่ากลัวโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน แต่นนท์ก็ตอบตกลง และในใจคิดว่าเส้นทางนี้มันสูงชัน และกลัวโจรดักปล้น เพราะมันไม่ค่อยมีบ้านคนเลย แต่ทั้งสองก็ยังไม่เคยใช้ถนนเส้นนี้ในการเดินทาง เคยแต่ได้ยินชาวบ้านพูดกันว่ามันเป็นเส้นทางลัดที่จะเข้าไปถึงกลางภูพานได้เร็วกว่าเส้นทางปกติ ในระหว่างที่ทั้งสองคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ หมูจะขับนำหน้านนท์ เพราะว่ารถของหมูนั้นใหม่กว่า และไฟหน้ารถส่องสว่างกว่ารถของนนท์ ทั้งสองขับตามกันมาออกจากหมู่บ้านบ้านสุดท้าย ก่อนที่จะถึงเขตภูเต่างอย บรรยากาศเริ่มค่ำลง แสงพระอาทิตย์ทอดแสงสีแดงส้มกำลังถูกเงาต้นไม้ใหญ่กลืนกินไปจากท้องฟ้า มันเป็นวันคืนเดือนมืดนี่เอง เมื่อเริ่มเส้นทางขึ้นเขา เป็นเนินลูกแรก ถนนก็เริ่มสูงชัน มันเป็นถนนที่ชันมากๆ จนทำให้รถของนนท์เกือบดับ แต่รถของหมูก็วิ่งนำหน้าไปแบบฉลุย ทำให้หมูอยู่ห่างจากนนท์ไปเกือบหนึ่งกิโลเมตร หมูสังเกตที่กระจกหลังเห็นว่านนท์อยู่ห่าง จึงชะลอเพื่อจะรอเพื่อน พอนนท์ขับเข้ามาใกล้ หมูจึงถามออกไปว่า ทำไมขับช้าจังวะ นนท์จึงตะโกนตอบไปว่า รถกูเกือบดับตอนขึ้นเนินลูกเมื่อกี้ว่ะ หมูหัวเราะเสียงดัง และตอบออกไปว่า ก็กูบอกแล้วว่าให้มึงออกรถคันใหม่ มึงก็ไม่เชื่อกู นนท์ก็ตอบไปว่า ก็กูเก็บเงินส่งน้องกูเรียนอยู่นี่หว่า หมูก็พูดออกไปว่า เออเออ งั้นเรารีบขับกันไปเถอะ เพราะมันจะมืดแล้ว กว่าจะถึงกาฬสินธุ์ก็คงอีกนาน ทำเวลาหน่อยก็ดี มึงก็ขับตามมา ถ้ารถมึงดับ ก็ค่อยโทรหากูละกัน ว่าแล้วหมูก็เร่งเครื่องนำหน้านนท์ออกไป นนท์ก็คิดน้อยใจว่าทำไมรถตัวเองถึงเก่า และก็ไม่เร็วแรงเท่ากับรถของหมูนะ ท้องฟ้าเริ่มมืดสนิท นนท์เห็นแต่แสงไฟท้ายรถของหมูอยู่ไกลๆ มันเริ่มออกห่างตัวเข้าไปเรื่อยๆ สักพัก นนท์ก็เห็นว่ารถหมูได้จอด พอนนท์มาถึงจึงรู้ว่าหมูจอดฉี่ เมื่อนนท์หยุดรถ หมูก็หันมาถามนนท์ว่า มึงไม่ปวดเยี่ยวเหรอ นนท์ตอบว่า กูยังไม่ปวด แต่มึงเงยหน้าไปดูอะไรก่อนสิ หมูก็เงยหน้ามองขึ้นไป มันเป็นริมถนน ข้างทางเป็นเนินชัน แล้วมีศาลเพียงตาเก่าๆ อยู่สูงประมาณห้าเมตร แต่หมูก็พูดขึ้นว่า เฮ้ย ก็กูไม่เห็นว่านนท์ แล้วหมูก็หัวเราะ นนท์ก็เตือนหมูว่า มึงไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ตรงที่มึงเยี่ยวใส่นั้นน่ะ มึงไม่เห็นเหรอ เห็นอะไรวะ หมูถาม ก็มึงเยี่ยวใส่กระทงที่เขาเลี้ยงผีไง นนท์ตอบ อ๋อ ก็แค่กระทงที่เขาสะเดาะเคราะห์ของชาวบ้านน่ะ แต่ก็น่าจะนานแล้ว มันมืดกูเลยมองไม่เห็น แต่ไม่เป็นไรหรอก ผีมันคงกินอาหารไปแล้ว ฮ่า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  นนท์จึงตอบแบบความไม่พอใจว่า มึงนี่มันบนป่าบนเขานะ อย่าพูดเรื่องผีสางสิวะ เออเออ ถ้ามึงไม่เยี่ยวนะ เราก็ขับรถกันไปต่อเถอะ ตอนนี้มันดึกมากแล้ว แล้วเขาทั้งสองก็ขับมอไซค์ออกไปจากจุดนั้น หมูขับนำหน้านนท์ออกห่างไปเรื่อยๆ ขณะที่นนท์ก็พยายามเร่งเครื่อง แต่ก็เหมือนว่าจะตามหมูไม่ทันสักที เห็นแต่แสงไฟท้ายรถริบหรี่เพราะความมืด สองข้างทางที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ สลับกับทางโค้งไปมา ในตอนนั้นเป็นเวลาสองทุ่ม ซึ่งไม่มีรถคันไหนสวนทางมาสักคัน เมื่อใกล้ทางโค้งแห่งหนึ่ง นนท์ก็มองไม่เห็นไฟท้ายรถของหมูแล้ว และคิดว่าหมูน่าจะไปไกลแล้ว สิ่งที่นนท์มองเห็นจากระยะไกลนั้น มันเป็นทางโค้งขวาที่มืดมาก และนนท์กำลังจะไปถึง แต่พอเข้าไปใกล้ประมาณยี่สิบเมตร ก็ตกใจอย่างสุดขีด และหยุดรถอย่างกระทันหัน เพราะว่าด้านขวาของถนนนั้นกลับเป็นเหวลึกที่มืดสนิท นนท์จึงบ่นกับตัวเองว่า นี่เราตาฝาดไปเหรอนี่ เกือบไปแล้วเรา ที่จริงแล้วมันเป็นเนินทางตรงต่างหาก ไม่มีโค้งสักโค้งเลย นนท์ถอนหายใจ แต่บริเวณนั้นมันช่างเปลี่ยวมืดน่ากลัวมาก ทันใดนั้นรถของนนท์ก็ดับลง นนท์ยิ่งตกใจทำอะไรไม่ถูก สตาร์ทรถใหม่ และพยายามสตาร์ทรถ แต่ก็ไม่ติดสักที ในความมืดที่ไม่มีแม้แต่แสงเดือน ทำให้นนท์จิตตก และกำลังหยิบโทรศัพท์เพื่อจะโทรหาหมู แต่โทรศัพท์ก็ตกลงกับพื้นถนน นนท์กำลังก้มลงเก็บโทรศัพท์ ขณะที่นนท์ก้มลงควานหาโทรศัพท์อยู่นั้น เขาก็เห็นเงาคนผ่านเฉียดหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว เขาเงยหน้าขึ้นเห็นแสงไฟหน้ารถของหมูที่ขับย้อนมาหาเขา หมูถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นนท์ก็ไม่พูดอะไร เพราะเกรงว่าหมูจะกลัว หมูจึงช่วยสตาร์ทรถให้นนท์ แล้วเครื่องจึงติด ทั้งสองจึงเร่งเครื่องออกจากบริเวณนั้นอย่างเร็ว นนท์ก็นึกถึงภาพที่มีอะไรผ่านหน้าเขาไป นึกไปแล้วขนหัวเขาก็ลุกซู่ ขณะที่ขับรถมอไซค์อยู่นั้น นนท์ก็เหลือบไปเห็นชายแก่ห่มผ้าสีขาวอยู่ข้างทาง นี่มันเหมือนเงาที่เราเพิ่งเจอมาเลย นนท์ตั้งใจไม่มอง เขากดแตรเรียกหมูที่ขับออกห่างจากเขาไป แต่หมูก็ไม่ได้ยิน ตอนนั้นนนท์ภาวนาว่าอย่าให้รถของเขาดับอีก เขาเร่งเครื่องแทบจะหลับตาขับรถ พวกเขาขับมาใกล้จะถึงแยกภูพานแล้ว เริ่มเข้าเขตบ้านคน เริ่มเห็นแสงไฟ หมูจึงได้จอดรถพักที่ศาลาริมทาง ติดกับบริเวณบ้านคน พร้อมกับนนท์ เขาทั้งสองสังเกตว่า ภายในบ้านหลังนั้นทำไมคนเยอะจัง จึงเดินไปแอบมอง พอดีมีชาวบ้านเดินออกมา หมูจึงถามชาวบ้านคนนั้นว่า พี่ครับ เขาทำอะไรกันครับ ทำไมคนเยอะจัง ชาวบ้านจึงตอบว่า งานศพนะครับ ว่าแต่พวกน้องมาจากที่ไหน แล้วจะไปที่ไหนกัน อ๋อ พวกผมมาจากเต่างอย จะไปแยกภูพานครับ เลยใช้ทางลัดเส้นนี้ แล้วนนท์จึงเดินไปใกล้ๆ พร้อมชำเลืองดู นนท์สังเกตเห็นโลงศพ พร้อมกับรูปชายแก่ผู้วายชน นนท์ตกใจ พร้อมกับถามชาวบ้านด้วยเสียงสั่นว่า ลุงเป็นอะไรตายครับพี่ ชาวบ้านจึงตอบไปว่า อ๋อ เมื่อตอนค่ำของเมื่อวาน ตามีแกถูกรถกระบะชนตายตรงทางขึ้นเนิน ที่พวกน้องขับรถกันมานี่แหละ แล้วพวกน้องมีอะไรหรือเปล่าครับ นนท์จึงตอบไปว่า สงสัยพวกผมคงต้องไปจุดธูปแล้วล่ะครับ เพราะว่าผีตามีแกเพิ่งหลอกผมมาเมื่อกี้